หรอ
เป็นมา2 วันไม่ได้เป็นไข้เป็นแบบ เหมือนแบบ ตอนแรกมันแบบเหมือนร้อนในแล้วมันก็เริ่มไอแต่แบบไม่มีเจ็บคอนะเหมือนแค่ไอแห้งๆแล้ววันเนี้ยเพิ่งไอแบบมีเสมหะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบแต่แบบ กินอาหารอะไรอย่างเงี้ยปกติรับรู้รสปกติเออแต่แค่แบบแค่ไอเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมหน้าเล็กจัง หน้าเล็กจัง
ฟิลเตอร์
โอ้นี่ฟิลเตอร์ยังไม่เล็กเท่าเลย
อ๋อก็กิน ไอ้นี่ด้วยกินยาแก้เจ็บคอ ไม่เมื่อกี้เพิ่งไลฟ์กับพี่เนสเสร็จมาก็เลยแบบว่าเออเห็นหยกขึ้นไลฟ์ซินเจ้าซินเจ้าครับ Hi everyone ก็นั่นแหละครับ
นี่หาวนี่หาวว่า นี่ไงถามเจมเลยน้องหยกจะไปทำผมให้โบท <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ถาม เจมเขาเซ็ตของเขาได้คนเดียวทุกคน แต่ถ้าสมมติเราทำให้คนอื่นไม่ได้เว้ยจริง
ผม เซตคืออะไรเซตผมเหรอ
ๆผม
คืออันเนี้ยคือแบบเหมือนคือเหมือนพี่ไดแบบจนมันแบบจนมันอยู่แบบนี้แล้วอะ แบบไดแล้วก็แบบเนี่ยคืออันนี้แบบไม่ได้ใส่เจลอะไรเลยอะ
อันนี้คือแบบเฮียไดปกติใช่ปะ
ใช่นี่ไดปกติเลยแบบมันเป็นเพราะว่าแบบเราเสยบ่อยมั้งจนแบบมันเป็นแบบเนี้ยแล้วแบบว่าคือถ้าเผื่อจะทำผมหน้าม้าก็คือต้องแบบไดลง
ไม่ต้องใช้เครื่องแค่ไดอย่างเดียว
แค่ไดอย่างเดียวไดแล้วก็ใช้มือแบบ ไหว
อืม
ไหวไหมเนี่ยไปนอนพักไหม
ไหว ไม่ไงจะคุยกับทุกคนเรื่องแบบ ใครใส่ใครพีใครได้รับเสื้อแบ็คเจซี่แล้วบ้าง เราใส่ทุกวันเลยรู้ปะ
อ๋อ เราได้ซักปะ
ซัก ซักไม่ใส่อยู่ห้องมันก็ไม่ได้เปื้อนก็แค่
ไม่ได้ซักโอเครู้เรื่อง
สบาย
<laughs> ไม่ได้ซักโอเคเลย
รู้ งั้นก็ซักอยู่แต่ถ้าแบบเอ้ย แต่หยกซักบ่อยมากนะหยกซักบ่อย ซักบ่อยมากๆเพราะหยกใส่บ่อยมากอะหยิบจับแล้วมันแบบเข้าใจคำว่าแบบมันตัวใหญ่ปะแล้วแบบมันสบายอะ เออขายของ ขายของ
เออใช่ก็แบบพี่อะเห็นละที่แบบว่าหยกแบบโพสต์อะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบเป็นความคิดของเจมกับหยกด้วยนะครับแล้วก็โบ๊ทด้วยที่แบบว่าคือด้วยความที่เจมอะคือเป็นคนออกแบบก็จริงแต่เจมมันจะมีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบ 2D เยอะมากกว่า 3D แล้วทีนี้เจมรู้สึกว่าอยากจะแบบ อยากจะ ลองแบบคือการที่แบบเราออกแบบลายเสื้อหรือเอาออกแบบลายอะไรสักอย่างหนึ่งอะเจมรู้สึกว่ามันเป็นศิลปะแล้วคือแบบนี่จะเป็นคนที่แบบจะให้ค่ากับศิลปะเยอะมากๆใช่ไหมก็เลยแบบอยากที่จะ อยากจะให้แบบมันมีแบบว่าเป็นทูแบบเป็น
อืม
เป็น 3D บ้างเป็นกราฟิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเพิ่ม cost แต่เราก็รู้สึกแบบว่า
ให้มันแบบว่าให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่ม cost แต่เราก็ชอบอะแบบ เราแค่ชอบแบบว่าชอบการที่แบบว่า มันมีแบบ ศิลปะอยู่บนสินค้าของเราที่เราจะขายอะไรอย่างเงี้ย
บอกเลยว่า Black Daisy อ่ะทุกคนจะได้ทั้ง เสื้อคุณภาพแล้วแหละ <coughs> แล้วแบบมีงานแบบงานศิลปะอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ เพราะว่าคุณ CEO ของเรานะคะเขาออกแบบลายดีมาก แล้วก็ตอนนี้สำหรับใครที่แบบเอ้ยไม่ได้ติดตามหรือว่าแบบไม่ทันข่าวนะคะตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าไงเปิดพรีหมวกนะคะทุกคนยาวเลยอะ ยาวจนถึงสิ้นเดือนนี้
ใช่จริงๆควรเปิดวันถึงจริงๆควรเปิดวันถึงวันที่31หรือวันที่1อ่ะ
นะคะ ก็ถ้าสมมติหยวนหยวนได้เดี๋ยวก็ถึงวันที่1ก็ได้นะ
งั้นต้องไปแก้
ก็แบบ ยังไง ไม่เป็นไรเราค่อยแบบเราค่อยบอกแบบอีกทีนึงก็ได้ว่าแบบ ถ้ายังไงถ้าแบบย่ออะไรเงี้ยน้องโยกจิบน้ำอุ่นไหมน้องมีน้ำอุณหภูมิห้องอยู่นะคะ
ดีนะที่แบบมาเป็นช่วงเนี้ยถ้าผมมาเป็นช่วงที่แบบโอ้โหสต็อกลงก็คือ ระเบิด
ช่วงไหนนะ
ช่วงที่สต็อกของมาระเบิดเลย
โอ้โหตาย ไม่ไหวอ่ะน่าจะเป็นหยกว่าน่าจะเป็นเพราะช่วงนั้นมั้งว่าแบบนอนแบบนอนน้อยนิดนึงอะไรเงี้ย แค่นั้นเอง แล้ววันที่2มาไหมเนี่ย
วันที่2เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์
ใส่สั่งไปแล้วค่ะเราใส่แล้วได้เลยค่ะ ก็ ถ้าสำหรับหมวกนะคะทุกคน ก็น่าจะประมาณ10 ถึง 20 วันเนาะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าตอนนี้แบบเสื้อครับเสื้อตอนนี้คอลเลกชันแรกก็คือหมดแล้วนะครับทุกคนก็
หมวกเป็นที่เรียบร้อยทุกคน
รอในอนา ใช่ครับรอในอนาคตนะครับเผื่ออาจจะมีแบบ อาจจะมีรี
restock เนาะ
ใช่ต้องรอนะครับ
แต่อยู่บอกเลยว่าหลังแต่อยู่บอกเลยว่าถ้าสมมติเสร็จจากหมวกไปอันนี้แอบกระซิบได้หรือเปล่า
แอบก็กระซิบว่า
คือบอกเลยว่าบอกเลยว่า CEO ของเราอ่ะคือเขาวาดงานไว้เยอะมากทุกคนทุกคนไม่ต้องกลัวมันจะโดนขาดตอนนะคือแบบ มีเป็นปึกอ่ะ มีเป็นปึกอ่ะพูดแค่นี้อยู่ที่ว่าแบบเราจะทำออกมาช่วงไหนแต่ว่ารู้สึกว่า คอลเลคชันต่อไปต่อจากหมวกอ่ะเป็นอะไรที่น่ารักมากลายแบบน่ารักมากจริงๆ อยากให้ทำสร้อยกำไล ขำมากเลยอ่ะ
โอ้ my god ช่วงลำบากเลยอะตอนนั้นอะคือแบบ
ขำมากเลยอะ
ถือว่าแบบเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เรารู้เลยว่า เงินทองไม่ใช่สิ่งที่หาแบบง่ายๆเออแล้วแบบเราอาจจะไม่เหมาะกับแบบนี้แต่แบบเราก็แบบ
เราไม่เหมาะกับงานฝีมือ
ก็ถามว่าแบบมันเป็นเหนื่อยที่คุ้มไหมคุ้มมากเลยนะมันทำให้เราแบบรู้แล้วแบบมีการจัดการการวางแผนอะไรที่แบบ เยอะขึ้นมากๆก็นั่นแหละ ธุรกิจมันก็ต้องแบบมีความลำบากมีความล้มเหลวมันถึงจะประสบความสำเร็จ
มันต้องมีข้อผิดพลาดเพื่อที่จะแบบว่าเราจะได้เอาแบบไปปรับปรุงแก้ไขนะคะทุกๆข้อผิดพลาดจริงๆนะ คือ ทุกครั้งตั้งแต่ทำกำไรยันมาทำหมวกเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยมันจะราบรื่นทุกคนแต่แบบว่า ทุกๆการเริ่มทำอะไรใหม่ๆมันจะมีข้อผิดพลาดมาตลอดอะ มันก็ทำให้อยู่กับแบบเอ้ยมันก็โอเคนะไม่งั้นนะถ้าสมมติมันโฟลว์ตลอดมันก็คงแบบไม่ใช่ธุรกิจแหละ
เหมือนตอนนั้นอะทำแบบไม่เอากำไรอะเอาประสบการณ์
ประสบการณ์ปวดหลังปวดก้นกบต้องไปหาหมอ
จริง
ทุกคน ปวดก้นกบนะคะจนต้องไปหาหมอ น่าจะยากแล้วสร้อยกับกำไลเน้นได้ประสบการณ์ไม่เน้นเห็นกำไร
ใช่ อืม Hi everyone, how are you today?
สติ๊กเกอร์ค่ะ ไม่ค่ะ ตอนนี้คือในหัวมันคิดทำหลายอย่างมากทุกคนแต่แค่แบบ ให้มันแบบ นะค่อยๆไปเนาะ
อืมนี่ก็แบบ นี่ก็คิดอยู่ในหัวเยอะมากๆเลยอะแบบเยอะแบบมากๆเลยอะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบค่อยๆแบบจัดการทำทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ย
นี่ 你好你们吃饭了吗你们吃饭了吗
你好我叫 James
我 叫ไป
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice to meet you กับเขาไม่ได้ you
อ๋อก็เราอยากดูกับทูไง เอออยากอยู่กับคุณเอยช่างมันเถอะ你们吃饭了吗 everyone
ดีเหมือนชื่อฟ้างเหรอมามันแปลว่าอะไรอ่ะ
กินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวยังคะ
กินข้าวหรือยังคะ จริงเหรอ จริงเหรอ แจ็คสันไง จริงเหรอ
เราอยากจะบอ กว่า
You're so cute เราอยากจะบอกว่า
It's so cute นี่ชอบมาก I miss you
นางน่ารัก
I miss you too and take care yourselves นะครับ everyone
อืม take care เอ้ย ลืมมันนั้นอะ
ใส่แว่นแล้วทำไมรู้สึกปวดตามากกว่าเดิมวะ
ลืม มันเป็นแว่นสายตาปะหรือแว่นปกติ
แว่นกรอง แว่นกรองน้ำ
ไม่นี่กำลังคิดอยู่ไงว่ามันกรองน้ำได้จริงเหรอ
ไม่มันไม่ได้แว่นที่ไหนกรองน้ำได้ใส่ทำไมล่ะไม่ใช่แว่นดำน้ำ
อ๋อเหรอ สองคนนี้ตลกอยากให้อยู่ด้วยกันค่ะ นี่เรื่องจริงอยากให้อยู่ด้วยกันค่ะอันนี้คือเรื่องจริงค่ะ อืม กินแล้วค่ะอุ้ยทุกคนคนไทยก็ฟังออกนะ สองคนนี้ตลกอ่ะเจมส์ตลกกว่าแค่ตอนนี้เจมส์ keep look ทุกคนจะบอกเลยตอนนี้เจมส์แค่ keep look
เราไม่ได้ขายตลก
แล้วเราขายอะไร
เราขายเสื้อ
ขายหมวกด้วยค่ะ
โอ้ยแต่หัวยุ่งมากเลยอะ
我是你们可爱 everyone 可爱พี่เจมส์หมวดพี่ชายคือน่ารัก เจมส์น่ารักค่ะ น่ารักตอนให้ขนมค่ะ
ค้างเหรออ๋อเปล่ามันยิ้มเฉย <laughs> ก็นึกว่าค้าง
อยากเก๊กได้ อยากเก๊กได้ไหม
ไม่กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่ไม่เห็นไหมเนี่ยกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่
โอ้ยโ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 ย
ตาจะปิดแล้วอะ
ถ้าอยาก ไปนอนไหม
ตัวเองอะไปนอนไปกินข้าวไปกินยาไปกินน้ำนอน
ไม่เอาอยู่ห้องคนเดียวมันเหงาอ่ะรอพี่โบกลับมาอยู่ แหมเมื่อกี้เราก็เห็นนะคุณก็ไปข้างรักคนของคุณเหมือนกันคุณอย่ามาถอนใส่ใจใส่เรา เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ย
ไม่จะหยิบของมาให้ดู ไปซื้อกล่องสุ่มมา
เดี๋ยวก็ไปซื้อกล่องสุ่ม
ฮะ
หยกไปซื้อกล่องสุ่มมาเหมือนกันแต่หยกอยากได้เจ้าหญิงเบลใช่ปะแล้วหยกได้ในตัวที่หยกไม่อยากได้เว้ย แล้วหยกได้มันมาสองตัว
ได้ตัวอะไรมา
ได้ออโรร่า แล้วได้มาสองตัวด้วยประเด็นอะ
อาโรล่าที่แบบแปลว่าว่านหางจระเข้ปะ
ออโรราไม่ใช่อันนั้น อันนี้ออโรรา ออโรรา you know
อ๋อ it's not aloe vera
เหนื่อยอะ
ไม่รู้
แล้วหนูได้มาสองตัวไหนออโรรา
ไม่อันนี้แบบ
หนูอยากได้เจ้าหญิงเบล
เอาเหรอได้มาสองตัวเลยเหรอ
เออใครจะมีใครซวยมากกว่านี้ไหมล่ะให้พูดสิ
โยกมันเป็นแบบมันเป็นเสน่ห์ของกล่องสุ่ม
อะไรนะ
การที่เรา มันเป็นเสน่ห์ของกล่องสุ่มการที่เราได้อะไรมาง่ายๆมันมักแบบจะไม่มีค่าเสมอ
แต่มันไม่ควรได้ตัวซ้ำไง มันไม่ควรได้ตัวซ้ำไง มันควรได้ตัวอื่นไง
เอาหยกอาจจะไม่รู้ว่าในกิมมิคของเรื่องอ่ะอาจจะแบบ ออโรราอาจจะมีแบบ ฝาแฝดจริงๆ
มันไม่ควรไง ไม่ควรไง เพลงนี้ได้แบบมู่หลานกับแอเรียลมาคือหยกอะ ถ้าหลักๆอะหยกชอบเบลกับมู่หลานใช่ปะ และได้แอเรียลแอเรียลเนี่ยคือเป็นตัว secret นะของกล่องอะได้แอเรียลกับมู่หลานมาอุ้ยฟิลเตอร์หลุด
ก็เอาตัวแอร์ไม่ก็ต้องเอาตัวอะไรนะ เอาตัวออโรราอีกตัวหนึ่งให้โบ๊ทดิ